Guideline เครื่องนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ตีกลมๆก็เกือบเกือบแสนสามนั่นแหละ แต่มันจะมีแพงอยู่จุดหนึ่งก็คือเครื่องนี้ลูกค้าเอา Key Window แท้ด้วย Key Window แท้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ เป็น สิบเอ็ด Pro ยู เอส บี ก็หลายพันนะ แต่ภาพรวมอย่างอื่นนะครับ ของเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะสุด ซี พี ยู สุด การ์ดจอสุด แสนสามผมว่าคุ้มกับสเปคนี้ เริ่มที่ตัวเคสก่อนเลย ตัวเคสครับ มันคือ Corsair นะครับ อันนี้คือ ไอ คิว สามพันห้าร้อย เอ็กซ์ สีดำ เคสจะมีพัดลมที่เป็น Corsair อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ มาให้แล้วทั้งหมด สาม ตัว ซึ่งเอาไว้ในตำแหน่งนี้ด้านข้าง เอาลมดูดเข้า ซี พี ยู ณ วันนี้มันเป็นตัวไหนได้อะนะครับ Intel Ultra เก้า Ultra เจ็ด Ultra เก้า เนี่ยไม่ต้องหาหรอก หาโคตรยากเลยนะวันที่ถ่ายนะ ปลายเดือนพฤศจิกา สองพันยี่สิบสี่ เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี พอมีเข้ามาแล้ว แล้วก็มาอยู่ในเครื่องนี้ด้วย หนึ่ง ตัวนะครับ เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี วันเปิดตัว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้าผมจำไม่ผิด พอล็อตที่สอง ขยับมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ resale กัน สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน ผมขายอยู่เนี่ยมีทั้ง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย มีทั้ง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้วแต่ว่าผมได้มาถูกได้มาแพง เพราะผมก็ต้องเอาเงินไปไฟเพื่อให้ได้ของมาเหมือนกัน เมนบอร์ดตัวนี้อ่าบอร์ดไม่ได้แพงครับทำให้ได้การ์ดจอราคาสูงด้วยนะครับ ตัวนี้คือบอร์ด เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ Strix เหมือนกันครับ แต่เป็นขีด F นะครับ ขีด F ราคาไม่ได้แพงมาก แต่ก็อาจจะดูแพงดูสูงหน่อยสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่คนที่เป็นสาวก อาร์ โอ จี จ่ายได้ เพราะตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า กูชอบ ASUS อาร์ โอ จี แรมตัวนี้คือ KLEVV ครับ เป็น KLEVV CRAS V RGB Bus หกพัน สามสิบสอง กิกคูณสอง ก็คือ หกสิบสี่ กิกนั่นแหละ หกสิบสี่ กิกเนี่ยเหลือๆสำหรับการเล่นเกมพื้นฐานทั่วไปใช้งานเล็กๆน้อยๆเหลือๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมีการทำงานที่ต้องใช้แรมเครื่องเยอะๆ เปิดหลายๆแท็บ เปิดหลายๆ Chrome แรมเยอะๆแบบนี้ก็ช่วยได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะเป็น สามสิบสอง หรือคุณจะเป็น หกสิบสี่ หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณ ราคาของแรมก็สมมุติ สามสิบสอง กิกก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ บวกลบ ถ้าเป็น หกสิบสี่ ก็ แปดพัน มันก็จะเบิ้ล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 เข้าไป ใช้มากก็จ่ายมาก เอส เอส ดี ครับ ในเครื่องนี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง ตัว เราใส่เป็น Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro สอง เทให้กับลูกค้าไป ใช้เพียงแค่ตัวเดียว สอง เทเนี่ย จะใช้เป็นไดร์เดียว ไดร์ C ไดร์เดียวเลยก็ได้ ลงทั้ง โอ เอส ลงทั้งเกม หรือจะแบ่ง partition นะครับ เป็น หนึ่ง ไดร์ C หนึ่ง ไดร์ D Dock ก็ได้ แล้วแต่สะดวก จริงๆ แจ้งเราได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะให้เราแบ่ง partition หรือว่าเปิด partition ให้ตั้งแต่แรกบอกได้นะครับ เปิดไปถึงบ้านปุ๊บจะได้เปิดเครื่องใช้งานได้เลย ถัดมาเอาการ์ดจอแล้วกัน การ์ดจอเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะ กินราคาของตัวเครื่องไปเกือบครึ่ง มันคือ ASUS Strix ครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super นะครับ ราคาการ์ดจอ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่เขาได้ไปเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่ถูกนะนะครับเขาสั่งจองสั่งซื้อกับผมเนี่ยเมื่อณย้อนอ่ะวันนี้ช่วงนี้ปลายเดือนพฤศจิกาใช่ไหมย้อนไปประมาณเดือนกว่าๆก่อนหน้านี้ เพราะณวันที่ถ่ายเนี่ยราคาตัวเนี้ย Strix สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super อ่ะแม่งขึ้นมาอีกประมาณเกือบเกือบ สองพัน เป็น สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ไปแล้วนะครับแต่เขาได้ที่ผมเนี่ย สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย เอง ผมบอกแล้วเห็นไหมครับราคาของอ่ะบางทีได้ถูกบางทีก็ได้แพง แล้วผมก็ต้องปรับตามเพราะผมไม่ได้สต็อกของอยู่แล้ว คุณจ่ายเงินผมวันนี้ผมค่อยสั่งของเข้ามา เพราะฉะนั้นราคาของที่ผมขายสวิงตามครับ exchange rate มั่งแหละล็อตที่เข้ามามั่งแหละ ผมสวิงตามอยู่แล้ว ผมจะไม่มีแบบสต็อกยาวๆ แล้วราคาเดียวกันหมดไม่มี ขึ้นก็ขึ้นนะครับ ลงก็ลงนะไม่ใช่ว่าพอเขาลงเราจะไม่ลงไม่ใช่เพราะถ้าเกิดตัวไหนลงเราลงตาม ตัวไหนขึ้นเราต้องขึ้นตามนะครับ มาตอนไหนก็ตอนนั้น ถัดมาชุดน้ำชุดน้ำคือ Corsair Titan สามหกศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ จี บี Titan สามหกศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามี สามหกศูนย์ ก็คือ สาม ตอน หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสาม ถ้ามี อาร์ เอ็กซ์ เข้ามาด้วยก็คือ พัดลมที่มากับชุดน้ำจะเป็น Corsair อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกัน นั่นเท่ากับว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกับพัดลมเคสที่ให้มา แล้วเราก็เติมพัดลม อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ เป็น expansion แพ็คเดียวเข้าไปเป็นการดูดออกไป หนึ่ง ตัว นั่นเท่ากับว่าเครื่องนี้จะมีพัดลมดูดเข้า สาม และดูดออกข้างบนผ่านหม้อน้ำ สาม และดูดออกข้างหลังอีก หนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะหน้าเครื่องมีเพียงเท่านี้นะครับ หลังเครื่องอ่ะมาดูกันเป็นแบบนี้นะครับ งานหลังเครื่องของเรา power เนี่ยไม่ใช่ Strix power ผมบอกงี้แล้วกันเล่าให้ฟัง ลูกค้า fix มาเลยว่าอยากจะได้ power supply รุ่นนี้ครับ มันคือ Gigabyte Aorus Elite พี จี ห้า หนึ่งพัน วัตต์ แปดสิบ plus Platinum มันมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเอาตัวนี้ เพราะมันเป็นพันวัตต์ แปดสิบ plus Platinum ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาด ถ้าเทียบกับ Platinum ของ ASUS เทียบกับ Platinum ของ Corsair ของ Be Quiet ของเจ้าอื่นๆก็แล้วแต่ มันไม่มีตัวไหนที่ราคาดีเท่านี้ครับ เพราะตัวนี้นะครับมันเป็นพันวัตต์ แปดสิบ Platinum ที่ราคาแค่ หกพันเก้าร้อย ถ้าไปเทียบกับยี่ห้ออื่นคือมัน แปดพัน กว่า เก้าพัน แตะหมื่นหมดเลย เขาเลย fix มาว่า อ๋อ power supply ไม่ต้องเป็น อาร์ โอ จี ก็ได้ครับ แต่ใส่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วเป็นลูกสั้น แต่มันจะไม่สวยเหมือนพวก power ของ ASUS TUF ASUS Strix ในเรื่องของสาย เพราะ ASUS พวกนั้นให้สายถักมาเลย แต่พอเป็น Aorus ตัวนี้ถึงจะเป็น แปดสิบ Plus Platinum ก็จริง แต่สายมันจะเป็น flat modular อยู่ มันจะเป็นแบนๆ เป็นยางแบบนี้ มันจะไม่ใช่สายถักไนลอนแบบเรียงเส้น เพราะฉะนั้นข้อดีคือได้ แปดสิบ Plus Platinum นะครับ ข้อด้อยก็คือ ไม่ได้สายถัก หน้าตาหลังเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ ถูกใจไหม ไม่ถูกใจยังไงบอกได้ แนะนำติชมได้นะครับ อยากจัดสเปคประกอบโครงประกอบเครื่องใช้งานอะไรแบบไหน มีเงินเท่าไหร่ มีงบเท่าไหร่ การใช้งานยังไง หรืออยากได้ตรงไหนพิเศษ ว่ามาได้เลย Commix จัดให้ได้ทุกระบบอยู่แล้วจ้ะ